นี่วันพระนะโยม มาถวายทานที่ยิ่งใหญ่กันดีกว่า มาให้ทานที่ยิ่งใหญ่กันดีกว่า ตั้งใจว่าตามนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้อภัย ขอให้อโหสิกรรม แก่ใครๆทั้งหลาย ที่เคยจองเวรข้าพเจ้าอยู่ ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งที่นึกได้และนึกไม่ได้ ข้าพเจ้าขอให้อภัย ไม่ขอจองเวรซึ่งกันและกัน อโหสิกรรมให้ ขอให้ไม่มีเวรไม่มีภัย ต่อกันและกันเถิด หากข้าพเจ้า อาฆาตจองเวรใครไว้ ขอถอนคำจองเวรทั้งปวง ไม่ขอจองเวรใครๆทั้งสิ้น อโหสิกรรม ให้แก่กันและกันเถิด ขอการให้ครั้งนี้ จงเป็นเหตุปัจจัย ให้เกิดการให้อภัย ที่ง่ายดายในครั้งต่อไป เพราะข้าพเจ้า ไม่สามารถทราบได้เลย ว่าจะมีเหตุอันใด ที่ทำให้ข้าพเจ้า และใครๆจะต้องบาดหมางใจต่อกันและกัน ขอฝึกใจในครั้งนี้ ให้การให้อภัยครั้งต่อไป ง่ายยิ่งขึ้น และสุดท้าย ข้าพเจ้าปรารถนา จิตใจที่ไม่มีความเคืองแค้นกับใคร อย่างมั่นคงสืบไปในเบื้องหน้า ขอให้มีความสุขความเจริญ ในร่มโพร่มไทร ของพุทธศาสนา ตราบจนถึงนิพพานเทอญ